ติดตามความคืบหน้านะคะสำหรับพี่น้องประชาชนหลายคนรอคอยในส่วนของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 รวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้สูงอายุที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ และก็กลุ่มเปราะบางค่ะ ล่าสุดมีการยืนยันจากดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศนะคะ เตรียมปล่อยโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 โครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ ก่อนการยุบสภานี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับมีการยืนยันจากท่านโฆษกรัฐบาลนะคะ เตรียมที่จะเดินหน้าทั้งโครงการคนละครึ่งเฟส 2 แล้วก็การลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคัดคนจนเข้าสู่ระบบค่ะ มาแน่นอนค่ะ ทั้งเฟส 2 คนละครึ่งพลัสนะคะ และลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ล่าสุดมีการยืนยันออกมาจากดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 มาแน่นอนก่อนยุบสภา ย้ำนายกรัฐมนตรีให้ศึกษาอยู่ ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งดำเนินการเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผ่านโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 ก่อนการยุบสภา และนายกอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ยืนยันข่าวว่าให้ไปศึกษาเรื่องนี้และก็เร่งดำเนินการทันที ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็จะทำควบคู่ไปกับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 และก็ได้รับการยืนยันจากท่านโฆษกรัฐบาล คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะ คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะมาแน่นอนทั้งเฟส 2 แล้วก็ลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ใครรอคอยร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ